ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอฆ้องชัย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน ตามแบบประเมินคัดเลือกองค์กรนักศึกษาสกลอำเภอเขต ที่มีผลการดำเนินงานดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การบริหารงานโดย นางสมปองสุริวาน ผู้อำนวยการสกรอำเภอฆ้องชัย ดังนี้สกรอำเภอฆ้องชัย ตั้งอยู่บริเวณสวนราชการอำเภอฆ้องชัย ถนนกมลาไสยมหาสารคาม ตำบลฆ้องชัยพัฒนา อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารองค์กรนักศึกษาสกล สถานศึกษาการจัดทำโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษาในแผนการปฏิบัติการส่งเสริม การมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษาสกล จากตัวแทนนักศึกษาทั้ง ห้า ตำบล มีการประชุมชี้แจงการดำเนินงานขององค์กรนักศึกษาสกล ณ ห้องประชุมสกลอำเภอฆ้องชัย องค์ประกอบที่ สอง กิจกรรมช่วยเหลือนักศึกษาสกลให้มีพัฒนาการเรียนรู้และจบการศึกษาตามโครงสร้างของหลักสูตรอย่างมีคุณภาพ ประกอบด้วย หนึ่ง องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในกิจกรรมด้านวิชาการ สกลอำเภอฆ้องชัยดำเนินการจัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นเพื่อช่วยเหลือนักศึกษาสกลให้มีทักษะด้านวิชาการและพัฒนาการเรียนรู้ให้สามารถเรียนจบการศึกษาตามหลักสูตรอย่างมีคุณภาพโดยประสานความร่วมมือร่วมกับสกลตำบลทั้ง ห้า แห่ง ในการดำเนินกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การจัดกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านวิชาการ เช่น หนึ่ง โครงการมหกรรมวิชาการ Open House สกลจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ สอง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม โครงการค่ายพัฒนาทักษะวิชาการ เป็นต้น สอง องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในกิจกรรมด้านให้คำปรึกษาและแนะแนว องค์กรนักศึกษามีการให้คำปรึกษาและแนะแนวช่วยเหลือนักศึกษาร่วมชั้นเรียน มีการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องของการเรียนตามโครงสร้างหลักสูตร องค์ประกอบที่ สาม กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษาสกลให้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน และการจัดกิจกรรมของหน่วยงานและสถานศึกษาประกอบด้วย หนึ่ง องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมสนับสนุนส่งเสริมความประพฤติและระเบียบวินัยนักศึกษา เช่น จัดกิจกรรมการเดินรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมการทำเข็มกลัดธุงในงานประเพณีบุญคูณลาน โครงการสืบสานประเพณีงานวันวิสาขปุณณมี เป็นต้น สอง องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมศาสนาคุณธรรม จริยธรรม ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณีไทย เช่น กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ร่วมกิจกรรมทำบุญสู่ขวัญข้าว เนื่องในงานบุญคูณลาน เป็นต้น สาม องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างสวัสดิภาพและความปลอดภัยของนักศึกษา องค์กรนักศึกษาสกลและครูกศนตำบล ประชาสัมพันธ์นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม เช่น โครงการรู้เท่าทันป้องกันภัยจากสื่อออนไลน์ กิจกรรมเยี่ยมจุดตรวจเนื่องในเทศกาลปีใหม่และวันสงกรานต์ โดยมีตัวแทนองค์กรนักศึกษาและบุคลากรกศนตำบล ได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานตามจุดตรวจทั้งห้าตำบล สี่ องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมกีฬานันทนาการและการส่งเสริมสุขภาพ องค์กรนักศึกษาสกลอำเภอฆ้องชัยและครูกศนตำบล มีการประชาสัมพันธ์นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมโครงการพัฒนาผู้เรียน เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีทักษะในการเล่นกีฬาออกกำลังกาย เพื่อการส่งเสริมสุขภาพ ความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา ห่างไกลจากสิ่งเสพติด เช่น ร่วมกิจกรรมโครงการการแข่งขันกีฬากศนกาฬสินธุ์เกม ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ ห้า องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น โครงการการทำปุ๋ยอย่างง่ายจากวัสดุในครัวเรือน โครงการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นต้น หก องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยและความเป็นพลเมือง มีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์กลุ่มเป้าหมาย และจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย เช่น ดำเนินการเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสส เพื่อส่งเสริมระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อความเป็นพลเมืองดี เจ็ด องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมสนับสนุนนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัด สถานศึกษา เช่น ดำเนินการประชุมคณะองค์กรนักศึกษาสกล กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สู่ชุมชนณพื้นที่ ห้า ตำบล เป็นต้น องค์ประกอบที่ สี่ กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษาสกลให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมหรือเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมประกอบด้วย หนึ่ง องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมจิตอาสาการบำเพ็ญประโยชน์ เป็นกิจกรรมที่เน้นการมีส่วนร่วมของนักศึกษาสกลในการเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้าน การใช้ชีวิตร่วมกันของนักศึกษาและชุมชน กิจกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ เช่น ดำเนินการทำกิจกรรมพัฒนาทำความสะอาด กิจกรรมกพช กศนตำบล ณ กศนตำบลทั้งห้าตำบล ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และทำความสะอาด ร่วมบริจาคโลหิตประจำเดือน ณ ห้องประชุมอำเภอฆ้องชัย เป็นต้น สอง องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมหรือเสริมสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน เพื่อช่วยส่งเสริมหรือเสริมสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนและสังคม ในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้น เช่น การร่วมจัดนิทรรศการการบริหารจัดการขยะในการประเมินคุณภาพการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอของหมู่บ้านต้นแบบทั้ง ห้า ตำบล สาม องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่ร่วมกับหน่วยงานและองค์กรในชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพนักศึกษา การบริการชุมชนและสังคม เช่น ร่วมจัดกิจกรรมการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งในงานประเพณีบุญคูณลาน สี่ องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมด้านการพัฒนาสังคมชุมชน สกลอำเภอฆ้องชัย มอบหมายองค์กรนักศึกษาสกรและครูกศนตำบล มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมด้านการพัฒนาสังคมชุมชน การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน เช่น ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาด และร่วมกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันสำคัญของชาติ สกลอำเภอฆ้องชัย ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานตามแบบประเมินคัดเลือกองค์กรนักศึกษาสกลที่มีผลการดำเนินงานดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบพระคุณค่ะ
เอาหัวมือเอาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ แต่งานหลายปี